สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมอยากเชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ร่วมสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Director Silapachai โดยกดปุ่มสีเขียวข้างล่างนี้ครับ แล้วก็ทำตามขั้นตอน เพื่อร่วมสนุกและสร้างเครดิตให้กับช่อง Director Silapachai ครับ วันนี้ผมขอนำบทความที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันครับ วันนี้เป็นบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขียนโดยคุณเปลวสีเงินมานำเสนอครับ เพราะไทยมีหนึ่งเดียว สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภา ถ้าเป็นหนังขายยาก็ต้องบอกว่าเป็นหนังท้ายม้วนถึงตอนใกล้อวสาน ทุกเรื่องทุกราวจึงมาบรรจบตะลุมบอนกันจอตุงไปตุงมาประมาณนั้น ทางสภาล่างตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาถกกัน สี่วันสี่คืน ว่าด้วยเรื่องพิจารณาร่างกฎหมาย ห้า ฉบับ หัวใจอยู่ที่ฉบับที่ ห้า คือร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทีนี้มาดูทางสภาบนวุฒิสภาบ้าง เปิดประชุมกัน ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤษภา เรื่องในวาระการประชุมทั้งหลวงทั้งราชจ้องตาเขม็ง เริ่มด้วยการให้ความเห็นชอบกรรมการปปชสามคน ศุกร์สามสิบ พฤษภา พิจารณาเรื่องด่วน ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรม ของบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ กกต.ศาลรัฐธรรมนูญ และอัยการสูงสุด ประกอบด้วยตำแหน่งกกต.จำนวนหนึ่งคน คือนายณรงค์กลั่นวาริน ผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา ตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญสองคน คือ หนึ่ง ศาสตราจารย์ร้อยตำรวจเอกสุธรรมเชื้อประกอบกิจ ศาสตราจารย์ สาขาวิชา รัฐประศาสนศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ในสัดส่วนผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์ และรัฐประศาสนศาสตร์ และ สอง นายสราวุธทรงศิวิไล อธิบดีกรมการขนส่งทางราง และอดีตอธิบดีกรมทางหลวง ในสัดส่วนผู้ทรงคุณวุฒิ ตำแหน่งอัยการสูงสุดหนึ่งคน นายอิทธิพรแก้วทิพย์ ตามที่คณะกรรมการอัยการหรือกอมีมติเอกฉันท์เสนอชื่อ นอกจากนี้ยังมีวาระให้ความเห็นชอบบุคคลได้รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งกรรมการปปช.
หลังจากคณะกรรมาธิการสามัญทำหน้าที่ตรวจสอบประวัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรมของบุคคลได้รับการเสนอชื่อเสร็จสิ้นจำนวนสามคนประกอบไปด้วย หนึ่ง นายประกอบลีนะเปสนัน สอง นายเพียรศักดิ์สมบัติทองและ สาม นายประจวบตันตินนท์ เรื่องให้ความเห็นชอบบุคคลในองค์กรอิสระนี้สวฝ่ายองุ่นเปรี้ยวยื้อเต็มที่จะให้ชะลอไว้ก่อน อ้างเหตุผลว่ามีสวหลายคนต้องข้อกล่าวหาเรื่องฮั้ว นั่นทางด้านรัฐสภา มาดูทางสภาประชาชนบ้าง ลือกันเป็นกระสือกินดากว่าทิดแมวเป็นขอมดำดินหนีวันที่สิบสามมิถุนาไปเสียแล้ว ยังหรอกครับ ท่อกว่าจะกลับเข้ามาเป็นนักโทษเทวดาได้ต้องใช้เวลาถึงสิบเจ็ดปีแล้วจะหนีอีกให้โง่เหรอ ดูน้องสาวอดีตนายกยิ่งลักษณ์สิ เรื่องจำนำข้าว แรกๆก็ลือกันแบบนี้เธอก็ยืนยันด้วยเกียรติลูกผู้หญิงแห่งตระกูลชินวัตรว่า ดิฉันไม่หนีหรอกค่ะ แล้วก็จริงด้วยคือหนีตูดแป้นเลย แต่ทิดแมวยังหรอก ด้วยศักดิ์ศรีรวยและไม่โกงในฐานะหัวหน้าคอกหนีก็เสียหมาทั้งคอกนะสิ ตอนนี้ คนพรรคเพื่อไทยแต่ละคนดูหน้าแห้งเหมือนหอยน้ำแล้งหาด เศร้าที่ยิ่งลักษณ์ต้องชดใช้หนึ่งหมื่นล้านบาท แต่ละคนยกชายกระโปรงนายหญิงซับน้ำตารำพันไปถึงขั้นว่ามีข้อมูลใหม่ จะตั้งเป็นอีกคดีร้องศาลหวังไม่ต้องจ่ายหนึ่งหมื่นล้านนั้น ผมก็พลอยจะน้ำตาไหลไปด้วย ด้วยสงสารว่า คนพรรคนี้เขาน่าเวทนา ศาลแยกแยะไว้ในคำพิพากษาชัดเจนตรงไหนยิ่งลักษณ์ไม่ต้องรับผิดชอบและตรงไหนที่ต้องรับผิดชอบ แต่คนในข้อกลับพลิกแพลงตะแคงประเด็นไปพูดให้ไขว้เขวเป็นยี่เกแก้บนว่า หญิงกลางถูกรังแกไม่เป็นธรรม พวกทนายไปไกลถึงขั้นยกนั่นยกนี่เป็นข้อมูลใหม่ จะตั้งเป็นคดีใหม่ร้องศาลเพื่อไม่ต้องจ่ายหนึ่งหมื่นล้าน ขี้เกียจจารณัยประเด็นยุส่งไปเลยดีกว่า อยากเห็นทนายหน้าแหกนะไม่มีอะไรหรอก สรุปแล้ว ช่วงนี้ทั้งชายใหญ่หญิงกลางและหญิงเล็ก ตกที่นั่งไก่ย่างถูกไม้เสียบตูดเหมือนเหมือนกัน สำหรับชายใหญ่ที่รัฐมนตรีเรียงหินปูทางกลับอย่างเท่ๆไว้ให้ตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรียุติธรรม คราวนี้เวรกรรมจำเพาะต้องมาเป็นสภานายกพิเศษทำหน้าที่ฟันธงมติแพทยสภา วันนี้ละมั้ง ยี่สิบหก พฤษภาเลื่อนหรือเปล่าไม่รู้นะ คณะกรรมการเขาจะประชุมพิจารณามติแพทยสภากัน เสร็จแล้วจะส่งมติและความเห็นของคณะกรรมการให้สภานายกพิเศษไปตัดสินใจเอาเองพรุ่งนี้ ว่าจะเห็นชอบตามมติแพทยสภาหรือจะวีโต้ รายการนี้หลายเซียนพนันแทงใจรัฐมนตรีเรียงหิน ระหว่างขายนายกับตายแทน นายกสภาพิเศษจะตัดสินใจทางไหน ภายใน สามสิบ พฤษภาต้องมีคำตอบ ความจริง ระหว่างเห็นชอบตามมติแพทยสภากับการวีโต้ค่าเท่ากัน เพียงแต่ถ้าวีโต้จะยืดเวลาให้แพทยสภาไปชี้ขาดด้วยมติแพทยสภาเอง วันที่ สิบสอง มิถุนาซึ่งเป็นวันศุกร์ดิบ เพราะรุ่งขึ้นเป็นศุกร์ สิบสาม ที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองนัดพร้อมหรือนัดไต่สวนโจทก์คือปปช.และจำเลยคือนายทักษิณ พร้อมด้วยผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร อธิบดีกรมราชทัณฑ์ นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ให้มาชี้แจงข้อเท็จจริงต่อศาล เห็นไหม ชายใหญ่ก็ใจกลุ้ม หญิงกลางก็กระซิกเป็นสาวเครือฟ้าอยู่ลอนดอน ส่วนหญิงเล็กในฐานะนายกและฐานะลูกถูกทุกทาง อีนุงตุงนางเป็นหนังเชิดแบบนี้ก็ต้องว่า เฮ้อ งงไปหมดแล้ว เปล่าหรอก ไม่ใช่ผมงง คุณอมรัตน์โชคปมิตกุลต่างหากที่งง เมื่อวานเธอโพสต์เฟซพร้อมภาพถ่ายคู่ยิ่งลักษณ์และภาพถ่ายคุณสนธิลิ้มทองกุลสวมกอดกับคุณจตุพรพรหมพันธ์และเขียนข้อความว่า งงไปหมดแล้ว อันที่จริงก็น่างงอยู่หรอก ที่คุณสนธิเหลืองอ๋อยกับคุณจตุพรแดงแจ๊ดในครั้งหนึ่งรบรากันถึงขั้นเอาเป็นเอาตายไปข้าง แต่แล้วในที่สุดเมื่อวาน ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกแปด ที่เวทีความจริงมีหนึ่งเดียว เหลืองกับแดงก็มากอดกัน กอดกันทั้งทีที่ไหนจะเหมาะเจาะลงตัวเท่าที่ธรรมศาสตร์เหลืองแดงเห็นจะไม่มีแล้ว คุณสนธิพูดบนเวทีตอนหนึ่งว่า วันนี้คนคนนี้ไม่ใช่คนเดิมแล้ว ซึ่งความสัมพันธ์ในครั้งนี้เพื่อทวงคืนความถูกต้องให้พี่น้องประชาชน และอยากให้ประชาชนให้โอกาสจตุพรในการทำคุณงามความดีให้ชาติบ้านเมือง เราต้องเปิดใจว่าคนที่หลงผิดแล้วไปเจอความเลวความชั่วร้ายของจริง อย่างน้อยเขาก็ยอมรับว่าทักษิณเลว ซึ่งผมเต็มใจจะให้โอกาสเขา เพราะการที่เขากล้าขึ้นมาบนเวทีนี้ แสดงว่าเขามีความกล้าหาญมากพอสมควร ที่ผ่านมาเขาคืออีกคนหนึ่งที่ร่วมต่อสู้กับหลายเหตุการณ์ของปัญหาบ้านเมือง จตุพรพรหมพันธ์ ผมรับเขามาเป็นน้องแล้ว ส่วนจตุพรกล่าวว่า ผมเชื่อว่าตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีมานี้ ภาพที่ท่านทั้งหลายได้เห็นขณะนี้ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้น เพราะคำว่าทวงความถูกต้องให้กับคนไทย เป็นหัวใจหลักนำพาให้ผมมาพบกับนายสนธิลิ้มทองกุลในวันนี้ นายสนธิชวนผมในขณะที่พบกันที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เมื่อเจ็ดปีที่แล้ว ว่าเราจะได้มีโอกาสถ้อยแถลงพร้อมกัน โดยผ่านมาเจ็ดปีเพิ่งประสบความสำเร็จในวันนี้ วันนี้คงไม่มีอะไรสำคัญมากกว่าประเทศไทย ที่ผ่านมาผมจะอย่างไรทุกอย่างเป็นเรื่องเล็ก ส่วนเรื่องใหญ่ของบ้านเมืองในวันนี้คือ จะนำพาให้ประเทศไทยเดินทางในทิศทางที่ถูกต้อง และพลิกฟื้นประเทศชาติขึ้นมาได้อย่างไร ผมผ่านมาหลายเหตุการณ์ มารู้ตัวอีกทีก็อายุ หกสิบ ปี แต่ทันทีที่ผมประกาศรบกับนายทักษิณ ทุกคนก็กลับมาญาติดีกับผมเหมือนเดิม ทั้งนี้วันที่นายทักษิณกลับมาประเทศไทยและยื่นถวายฎีกา ยอมรับว่ากระทำความผิดตามคำพิพากษา มองว่าไม่ใช่ผลพวงการยึดอำนาจหรือตุลาการพิวัตร แต่เขายอมรับว่าเขาทุจริตจริง ไม่ว่าระบอบการเมืองใดทุจริตคือทุจริต โกงก็คือโกง ไม่ว่าจะเป็นเผด็จการหรือประชาธิปไตย ขณะนี้มีการตั้งคำถามว่านายทักษิณจะหนีหรือไม่ หรือมีการหนีออกนอกประเทศไปแล้วหรือยัง ซึ่งผมไม่อยากให้หนี อยากให้ได้ซึมซับบรรยากาศอย่างที่ผมและนายสนธิได้ซึมซับในเรือนจำ ตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่มีคนไทยคนไหนได้รับโอกาสเหมือนนายทักษิณอีกแล้ว และเขาไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว และหากเขายอมรับตามที่ได้เขียนถวายฎีกา คนก็ไม่ต้องมาลุ้นว่าจะหนีหรือไม่ หัวใจหลักที่คนออกมาต่อสู้กับนายทักษิณคือการปฏิบัติสองมาตรฐานและอภิสิทธิชน ซึ่งนายทักษิณได้ทำครบทุกข้อ ที่ผ่านมาเราได้เห็นความเป็นทักษิณผู้สนับสนุนได้หูตาสว่างมากขึ้น เพราะการกระทำทั้งหมดเป็นการทำลายตัวเองอย่างย่อยยับไม่มีใครไปทำอะไรเขา ตอนอยู่ต่างประเทศกระแสนิยมสูง เพราะเห็นว่าไม่ได้รับความยุติธรรม แต่เมื่อกลับมาประเทศไทยตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหก จนถึงวันนี้ คนไทยได้เห็นความเป็นตัวตนของนายทักษิณครบถ้วน สิ่งที่เสียไปคือการได้รัฐบาลแบบนี้ เราได้เห็นการเปลือยตัวอย่างล่อนจ้อนของนายทักษิณ และเชื่อว่าหาคนไปตายแทบจะไม่เห็นในเวลาต่อมา ดังนั้นจึงควรมาเริ่มต้นความถูกต้องให้เกิดขึ้นในแผ่นดินนี้ เราต้องยอมรับความจริงว่าบ้านเมืองเดินมาถึงจุดเสียหายครบทุกด้าน เลยคำว่าปฏิรูปอาจถึงขั้นการปฏิวัติและล้างบางกันใหม่ โดยยึดแนวทางสร้างสถาบันหลักของชาติและประชาชนให้แข็งแรง เพราะแต่ละขบวนการเราหาสิ่งถูกต้องไม่เจอ กล่าวอ้างประชาธิปไตยเพียงแค่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการซื้อเสียงตั้งแต่ระดับผู้ใหญ่บ้าน แต่กลับอธิบายว่าเป็นประชาธิปไตย หลังวันที่ สิบสาม มิถุนายน หกแปด นี้ บ้านเมืองนี้คงเจริญและรวดเร็วขึ้นทุกกระบวนการ เพราะผลนั้นจะเป็นน้ำมันหล่อลื่น เรื่องที่หนืดในกกต.ผู้ตรวจการแผ่นดินหรือปปช.จะมีความรวดเร็วมากขึ้น เพราะทุกขบวนการทำหน้าที่จะเริ่มต้นในการคิดใหม่ แต่ถ้าทุกคนรอคนใหม่มาทำหน้าที่จะทำให้บ้านเมืองจะย่อยยับ ผมมองว่าบ้านเมืองจะเปลี่ยน แต่ปัญหาคือจะเปลี่ยนไปเป็นแบบเดิมได้หรือไม่ ขออย่าหนีจิ้งจกมาเจอตุ๊กแก วันนี้ถึงเวลาของประชาชนที่เห็นบ้านเมืองไม่ถูกต้องผิดทำนองครองธรรม ประเทศนี้เป็นของเรา เราต้องมีสิทธิ์กำหนดอนาคต ไม่ใช่ให้นายทักษิณคิดคนเดียว แต่ประชาชนสามารถคิดในแผ่นดินนี้ได้เหมือนกัน และสุดท้ายเวลาที่ต้องการความร่วมแรงร่วมใจกันมาถึงแล้ว วันนี้ผมและทนายนกเขาพร้อมร่วมมือกับนายสนธิ เรื่องชาติบ้านเมืองเพื่อร่วมเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกัน ครับ ผมว่านะ ถ้าผมพูดอะไรลงไปอีกสักคำเดียว เป็นส่วนเกินทันที คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ